จะมึนมันจะไม่อยากจะทำอะไรคิดอะไรไม่ออกมันมึน แขนขาไม่มีแรงครับ ให้ลูกชายพาไป เห็นหมอว่าเป็นเส้นเลือด ชื่อไพศาลแก้วสกุลนี่ครับตามอาชีพเป็นรปภ.แต่ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วเพราะเป็นเส้นเลือด แขนขาไม่มีแรงครับ
เป็นฝั่งไหนครับโทษนะตรงไหน
ไม่ทราบมันตีตัวไหนแต่ว่าขาขวาก่อนขาขวา
ขาขวาตรงนี้
ไม่ใช่ขาซ้ายก่อนไม่มีแรงเลย
อ๋อขาซ้ายก่อน
ไม่มีถึงก็มาพี่เป็นแบบนี้เสร็จพี่โทรไปถามเพื่อนเพราะเพื่อนพี่เป็นหมอหาดใหญ่นี่แหละ
อ๋อครับ
ถึงก็มันว่าเด็กแล้วมึงมันว่าพี่ก็เลยให้ลูกชายพาไปนั่นให้ดีนั่นมาทันถึงพี่เป็นไม่มากเลยถ้าว่าเป็นมากส่วนมากเขาจะเตียงเลย แต่นี่พี่ยังนั่นได้แต่มันไม่คล่องนะ
ไม่คล่อง
มันทำอะไรไม่กระฉับเฉงเหนื่อยง่าย ขึ้นบันไดก็เหนื่อยนะ
โทษนะฮะเป็นปุ๊บขาซ้ายนี้
ไม่มีแรงเลย
ไม่มีแรง แล้วตอนนั้นตัวยังไงครับครั้งแรก
ก็กินโรงพยาบาลนะ
ขึ้นไหมครับ
ก็ไม่
ไม่ขึ้นแล้วเป็นยังไงต่อครับ
ผ่านไปสัก20 วันครับขวามันชาไปหมดเลยทั้งซีกเลย
เดินได้ไหมครับ
เดินได้เตรียมเข้าห้องน้ำเลยขยับไปได้แบบนั้นเลย จะมึนมันจะไม่อยากจะทำอะไร
คิดอะไรไม่ค่อยออก
คิดอะไรไม่ออกมันมึน ถึงกับท้ายทอยนี่จะ
แบบไหนครับเหมือนโดน
มันตุ๊บตุ๊บมันตื้อมันตื้อ มันตื้อตื้อแล้วก็ ไอ้นี่ก็ยังปิดปิดอยู่ยังหัวอยู่
พี่คิดว่าที่พี่เป็นแบบเนี้ย สาเหตุเกิดจากอะไรครับ
เห็นเพราะว่าเป็นนั่นเนี่ยเป็น ความ
เป็นความ
เป็นความกับไขมันที่เครียด เพราะว่า ขาบ้านมั่งค่ารถมั่งหลายเรื่องเลยพี่ พอรถก็เพิ่งซื้อมาพอซื้อมาเพิ่งก็มาเป็นเลยถึงลำบากนะมันอยู่ในสมองพี่นะ ทำอะไรก็ไม่ได้มันได้ไม่ได้ไม่ ลูกพี่ก็ยังเรียนอยู่เพราะบ้านพี่ก็ต้องเช่า มันคิดอะไรไม่ได้ <laughs> ทำงานไม่ได้พี่อยาก พี่กินหมดแล้วทุกอย่างเลย ในเควสนั้น เบี้ยพี่6-7 หมื่นพี่ไปซื้อเขาเนี่ยทุกอย่างเลยในเริ่มมีอะไร
พี่ซื้อหมด
ซื้อหมดทุกอย่าง
6-7 หมื่นไปหมดละ
หมด
ไม่ดีเลย
เห็นเลย มันเจอเบต้าออยล์เอากินถึงมันมีขึ้น
ตอนนั้นกินไปจำได้ไหม
ตอนนั้นกินเม็ดก็
แค่เม็ดรู้สึกยังไงบ้าง
ที่นอนอยู่ข้างบนผมจะเดินทำนู่นทำนี่มั่งอะไรแบบนั้นแต่ว่าพอเรากินเข้าไปถึงมันอยากจะออกไปนู่นไปนี่แบบนั้นมันก็ฉับไปเอง แล้วมันขับรถไม่ได้ คือพอมากินขับได้ไปไหนก็ไปได้ไปหมด ทำกับข้าวไม่ได้ก็ตอนนี้ก็ทำได้
ทำได้แล้ว
แล้ว
บันไดได้หรือยังครับ
ได้แล้วได้
ก่อนไม่ได้
เมื่อก่อนไม่ได้อุ้มหลานขึ้นสบายแล้วตอนนี้
ตอนนี้อุ้มหลานได้แล้ว
นั่นเลยเหลือแต่ว่าเราพูดอะไรงึกงักวันนี้เนี่ยฝากให้เบต้าออยล์นะครับแต่สำหรับคนอื่น <laughs> ผมไม่รู้อย่างอื่นนะมันซื้อมา 3,000 4,000 ก็ ไม่รู้เรื่องกินไปก็เท่านั้นใช่ไหมไม่นั่น
ถามคำหนึ่งพี่ว่าแพงไหม
มันก็เท่ากับราคา กับที่เราได้ เหมือนไปกินข้าวสักจานถ้าไม่อร่อยมันก็แพง ใช่ไหมแต่นี่มันกินข้าวอร่อยก็มันก็ไม่แพง ร้อยหนึ่งมันก็ต้องเต็มร้อยเนี่ย ดี อยากเขาดีก็เขาจะแพงแค่ไหนมันก็ต้องซื้อใช่ไหมเราอยากเราก็ต้องซื้อ
สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้นะฮะเหมือนเดิมเลยก็คือไม่ต้องเชื่อพี่ไพศาลไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อรีวิวไม่ต้องเชื่องานวิจัยครับวันนี้สำหรับใครที่กำลังเป็นปัญหาเหล่านี้นะครับเชื่อตัวคุณเอง ครั้งแรกที่ผมเห็นงานวิจัยตัวนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย เนี่ยคือสิ่งที่เขาเรียกว่าทั้งโลกตามหาดังนั้นสิ่งนี้เทียบเลยนะฮะกับยาความดันเอางานวิจัยมาดูเลยและตัวนี้ไม่ส่งผลต่อตับเพราะว่าข้าวมันคือธรรมชาติผมติดต่อไปที่สถาบันเลย แล้วผมบอกว่างานตัวนี้ผมขอซื้อจดสิทธิบัตรเลยว่าเป็นของบริษัทโฮปฟูเจ้าเดียว แล้วพอติดต่อขอซื้อเสร็จปุ๊บผมร่วมงานวิจัยต่อทำวิจัยต่อครับซึ่งพอเอาวิจัยต่อแล้วเนี่ยผมอยากจะรู้ว่างานวิจัยตัวนี้ในระดับโลกเนี่ยเขายอมรับมันไหม จึงมีการส่งประกวดที่สวิตเซอร์แลนด์กรุงเจนีวา แล้วหลังจากที่พอส่งประกวดเสร็จปุ๊บเราเลยรู้ว่าเฮ้ยงานวิจัยตัวนี้ชาวต่างชาติเขาว้าวมากจริงๆการประกวดงานตัวนี้เป็นการประกวดที่สินค้าจากทั่วทุกมุมโลกเลยมาส่งประกวดที่กรุงเจนีวาเพื่อหาแบบนวัตกรรมใหม่ๆของโลกรางวัลที่ได้เนี่ย2รางวัลรางวัลแรกคือของงานเลยครับเป็นนวัตกรรมเพื่อสุขภาพนะครับที่ทำจากธรรมชาติอันที่2เนี่ยเป็นรางวัลพิเศษของประเทศโปแลนด์ที่ให้เราเบต้าออยล์เนี่ยผมมองว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ของไทย และมันทำมาจากข้าวสีนิลที่เป็นข้าวของคนไทยที่คนทั่วโลกรู้จักอยู่แล้วที่เราจะทำให้คนต่างชาติได้ใช้สินค้าไทยเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจในประเทศด้วยครับ